กล่องคนละกล่องไปก่อน แล้วเดี๋ยวที่เหลือข้างในเดี๋ยว
เอาไปคนละกล่องก่อนนะครับ
ถ้ามียังไงแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปแจกให้
กล่องของมันมีแค่
ไม่ต้องกลัวข้างในก็ได้
500-600 กล่องเองจ้า
นะ
เดี๋ยวชุดสองจะมาอีกนะครับ
ของเรามีกี่คนอ่ะ
กล่องนะครับมีหลายชุดนะครับ
มากี่คน
นกใครครับ นก ให้เอาข้าวแกงไว้บนรถก่อน
ไม่ได้แจกข้าวไปแล้วน้ำกล่อง น้ำไป2 ขวดลูกน้ำ2 ขวดข้าว2 กล่องน้ำ2 ขวด น้ำไป2 ขวด
ทำมือให้เจ้าหน้าที่รู้ด้วยนะครับ
ใครได้แล้วก็ได้เลยนะครับแจกจ่ายพร้อมๆกันนะครับ
น้ำใจนะครับเล็กๆน้อยๆจากชาวโรงเรียนรุ่งอรุณนะครับร่วมกับมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับ ชาวโรงเรียนรุ่งอรุณ ทำข้าวกล่อง
เด้งเงินถอย
ป่อเต็กตึ๊งแจก ใจเย็นๆนะเดี๋ยวแจกข้าวถึงบ้าน
ป้าต่อคิวก่อนนะต่อคิวก่อนนะ
แบ่งกันนะ2 คนนะ
มีแค่600 กล่องเองนะครับ
ยังไงก็ได้คุยยังไง
มารับข้าวนะครับทีละคนนะครับ เดี๋ยวจะมีชุดตามหลังมาอีกนะพี่ตอนนี้เอากิน
มีมาอีกครับไม่ต้องกลัวครับ
สำรองไว้ก่อน
คือตอนนี้เอาแค่พอทานก่อนครับ
เอาแค่กินไว้ก่อนประทัง
ในห้องในหน้ารถหน้ารถ
อยู่ตรงไหนครับตรงไหน
น้ำแพ็ค ให้แพ็คไม่ได้นะครับ ให้หนู
ครับ
รับเลยครับรับแล้วออกเลยจ้า
รับแล้วออกเลยนะ
น้ำขวดข้าวกล่องนะครับน้ำขวดข้าวกล่องจ้า
โอ้ยพี่บอกข้าวพี่ไม่ได้กินข้าวพี่กินเหล้าพี่มีตังค์กินเหล้าพอแล้ว ว่านะถ้าพี่อยากคุยกับผมนะพี่เลิกกินเหล้าแล้วมาคุยกับผม ผมข้าวผมแจก ผมแจกแต่ถ้าพี่กินเหล้ามาคุยผมจะเลิกคุย ผมไม่ชอบคนกินเหล้ามาถ่ายผม ถ้าพี่มางี้เลิกคุย ผมไม่แจกคนเมาหรือว่ามีตังค์กินเหล้าซื้อข้าวซื้อได้ เข้าใจไหม ใครให้ก็ช่างในเมื่อมีตังค์กินเหล้าแสดงว่าตังค์ซื้อข้าวมี
เข้าแถวนะครับเข้าแถวจ้า
เลิกคุยไม่คุยแล้ว พี่กินเหล้า
เก็บไว้ในบ้านนี้หน่อยนะเดี๋ยว
ครบยัง